ไม่แกล้งเจ้าชู้แล้วจะรู้ไหมว่าห่วงก็เลยแกล้งทวงว่าจะห่วง
แป้งเด็กโคโดโมะวัยศูนย์บวก อ่อนโยนและไม่ระคายเคือง โคโดโมะเข้าใจลึกซึ้งทุกพัฒนาการเด็ก
มาถึงรางวัลที่สองครับลุ้นกันหน่อยนะครับรางวัลที่สองของการประกวดสำหรับวันนี้ได้แก่ แต่ไม่แก่นะครับนายพเดชอ่อนละหุงครับคนที่ร้องเพลงรักน้องพรนั่นเองยินดีด้วยนะครับแต่ก่อนอื่นผมขอเรียนเชิญนายอำเภอนะครับท่านอุดมขวัญประสมนะครับมา มอบรางวัลที่สองให้นะครับ นะครับและตอนนี้ก็มาถึงรางวัลที่เรารอคอยนะครับผมเรียนเชิญ ครูชาตรีศรีนครนะครับมามอบรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งให้นะครับเรียนเชิญครูก่อนเลยครับณบัดนี้นะครับเราก็ได้เพชรเม็ดใหม่มาประดับวงการแล้วนะครับผู้ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่ ได้แก่ เด็กหญิงสาวิตรีมณีวงศ์หรือน้องกุ้งนางครับ
กุ้งกุ้งกุ้งได้ที่หนึ่งนะ
นาง
ไปเร็วกุ้งได้ที่หนึ่งนะเร็ว
เฮ้ยเร็ว
ดีมากเลยกุ้งไปเร็ว
กุ้งนาง
เชิญน้องกุ้งนางขึ้นมารับรางวัลบนเวทีจากครูชาตรีได้เลยนะครับ
สงสัยคงจะดีใจมาก รับรางวัลก่อนหนู อย่าเพิ่งร้องไห้ เดี๋ยวคนถ่ายรูปออกมารูปจะไม่สวยนะ นะ ยิ้มหน่อยลูกยิ้มหน่อย อ่าละดีใจซะแสดงความยินดีด้วย
แกจะร้องไห้ทำไมกุ้งแกได้รางวัลที่หนึ่งนะ
อ้าว ทำไมยังร้องไห้อยู่อีกล่ะฮะ มีแต่เขาจะดีใจที่ได้รับรางวัลที่หนึ่ง นี่กลับร้องไห้เสียใจเหมือนกับเสียของรัก ทำไมเป็นแบบนี้ไปได้ฮะ
กุ้งมันอยากได้หม้อหุงข้าวไปให้แม่ครับครู
อ้าว ก็เงินรางวัลก็ได้แล้วทำไมไม่เอาไปซื้อล่ะลูกฮะ เอาอย่างนี้ก็แล้วกันแม่เด็กน้อยเอ้ย เดี๋ยวลุงจะพาไปซื้อ ดีไหม ฮะ ไปด้วยกัน <laughs> นะจ๊ะ โอเคไหม อ่าไปไป เอาละนะ อีทีนี้คงยิ้มได้แล้วสินะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> แล้วพวกเธอเนี่ยอยู่ที่ไหนกันล่ะเนี่ยฮะเดี๋ยวฉันไปส่งให้เอาไหม
อย่าดีกว่าครับครู พวกผมกลับเองดีกว่า
ฉันไปส่งพวกเธอได้จริงๆนะ
ถ้าพ่อแม่พวกเรารู้ว่าเราหนีเรียนไปประกวด ต้องโดนทำโทษแน่ๆเลยครับ
นี่พวกเธออย่าบอกนะว่าพวกเธอเนี่ยหนีเรียนมา
คือว่ากุ้งนางอยากหาเขาอยากหาเงินช่วยแม่ค่ะ หนูก็เลย พาเขาไปประกวดอะค่ะ
ที่หลังอย่าทำอย่างนี้ เรื่องเรียนเนี่ยมันสำคัญ อย่าทิ้งโดยเด็ดขาด เข้าใจไหม
แบบนี้อีกหน่อยนะ พวกเราน่ะเดินสายประกวดกันเลยดีไหม ไม่ต้องเรียนหรอก หาเงินง่ายจะตายเนาะ
จะบ้าเหรอ ถ้าพวกเราไม่เรียน แล้วจะทำอะไรกินล่ะ
ก็ร้องเพลงไง เงินดีด้วยนะแป๊บเดียวเนี่ยก็ได้มาสามพันแล้ว แล้วก็ได้หม้อหุงข้าวอีกด้วย
แต่ครูชาตรีเพิ่งบอกนะ ว่าไม่ให้พวกเราทิ้งการเรียนอ่ะ
กี่ปีกว่าจะเรียนจบ
แต่เราก็ต้องเรียน กุ้ง อย่าไปฟังชายเอ็มเลย
กุ้งเอ้ยกุ้ง แม่ซื้อขนมตาลมาฝากลูกกุ้ง เงียบเชียว ป่านนี้ยังไม่กลับเหรอเนี่ย หรือว่าจะไปในสวน กุ้ง กุ้ง
อ้าวกลับมาแล้วเหรอลูก
จ้าแม่
เออ
เออกุ้งไปไหนเนี่ย
อ้าวไม่เห็น ก็แม่นึกว่าเข้าไปช่วยเองขายของที่ตลาด
เปล่า
ไม่เห็นเลยอ่ะ
โอ๊ยมันไปไหนแล้วเนี่ย ป่านนี้ไม่กลับ
น้องน้องลงมาเข็นรถหน่อย สงสัยรถจะเสีย
โอ๊ยทำไมมันสวยอย่างนี้วะ ป่านเนี้ยพ่อฉันถือหวายรอแล้วมั้ง
ทีเนี้ยเข็ดยังล่ะ งานเนี้ยกลับบ้านน่ะมีหวังเรื่องใหญ่แน่
ก็ใครมันจะไปรู้ล่ะว่ารถจะมาเสีย
นั่นสิ ป่านนี้แม่รู้แล้วแน่เลยอะว่าเราหนีเรียน
โอ้ยไม่ต้องกลัวแล้ว ป่านเนี้ย รู้กันทุกบ้านแล้วมั้ง ไงล่ะ ยุกันดีนัก
กุ้งนะกุ้งเอ้ยมันไปไหนของมันวะ
นั่นน่ะสิแม่
นี่ก็จะมืดจะค่ำอยู่แล้วมันยังไม่กลับมากันอีก
ฉันไปรับมันที่โรงเรียนอะเห็นครูเขาบอกว่ามันโดดเรียนหายกันไปทั้งกลุ่มเลยทั้งไอ้ก้านเชเอมกุ้งนางอีกคน
โอ้ยอกอุ่นจะแตก
แม่แต่กุ้งนางมันไม่เคยทำตัวแบบนี้นะแม่
ก็นั่นน่ะสิ เป็นไรเปล่า
มันไปไหนกันเนี่ย
อ้าว น้องไงล่ะใช่ไหมน่ะ
มา
มากันแล้วไง
ไอตัวแซบไอหัวโจก
เออดูสินะ มาเหงื่อท่วมมาเชียว
ไปไหนกันมา ทำไมถึงทำตัวอย่างนี้
รู้ไหมผู้ใหญ่ก็คอยกัน จะบ้าตายอยู่แล้ว
ผมขอโทษครับ
เจริญแล้วมึงขอโทษ แม่ ที่อ่านเป็นหัวโจกพาเขาไปเที่ยวเนี่ย ใช่ที่ไหนเนี่ย ไปกลับบ้านไปเลยไปเลย
เองก็อีกคนโอ้ยสั่งให้ไปเรียนไม่ไปไปกลับบ้าน
โดนกันซะมั่งก็ดีนะ ของเรานี่ก็เหมือนกัน
ต้องมาเดินขยี้แล้วว่าสีเล็บ ตั้งใจจะมาเก็บดอกไม้
อ่ะ พี่ซื้อให้
อะไรพี่ก้าน
เพิ่งกลับมาจากเมืองนอกครับผมก็เลยพามาแนะนำให้ท่านผอได้รู้จักไว้ครับ
คล้องแขนถ่ายรูปกันดูนุ่งนิ่ง ก็เป็นนักร้องบ้านนอกที่เล่น